มาเข้าสู่ซีรีส์ Blox Fruits วันละนิด
จิตแจ่มใส
วู้ EP 3 ละโอเค มาดูกันว่า EP นี้จะเกิดอะไรขึ้น EP นี้เราจะฟาร์มกันจนถึงเลเวล 50 แล้วกัน มาเริ่มฟาร์มเลย
ดีนะเขามี EXP
ถ้างั้นก็ ขอ ตัดช่วงที่ฟาร์มไปก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันอีกทีเวลตอนใกล้ๆถึงเวล 50 เจอกันอีกที
รหัสอะไรในการเชิญผม
เราก็ เลเวล 30 ได้เวลาเปลี่ยนเกาะ เพราะงั้นก็ใช้เรือลำเก่าที่วินดีเซลยังเรียกพี่ไปกัน ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ
ทำไมเขานั่งเรือไม่ได้
ถ้างั้นเจอกันตอนถึงเกาะละกัน หลังจากที่ขับรถมาเป็นระยะเวลา 5,000 ปีแสง เราก็ได้มาถึงเกาะที่น่าจะมีชื่อว่าเกาะบ๊อบบี้ เรียงเลยคลาสสิกแบบจัดๆ ได้เวลาฟาร์มกันแล้ว เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการฟาร์ม
ไปเลย
กันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ว่าแม่น้อง คอน โอเคเพื่อน
ขอลากมอนก่อนละกัน
เดี๋ยวเฮียไปฟาร์มตรงนี้นะน้องคอนนะ อุ้ย มอนตีได้เหรอ อ๋อใช่เรายังเวลไม่35เลย ตรงนี้มีมอนให้ตีแค่2ตัวเองเหรอเนี่ย
ตรงเขามี3ตัว
เฮ้ยทำไงดีเนี่ย
เฮียต้องรอมอนเกิด4รอบ อย่ามาลาตรงเขานะ โอ้โนไดมอนด์เฮด อย่านะ ไดมอนด์เฮด
ดูเหมือนว่าน้องคอนจะโดนน้องไดมอนด์ ลาดมอน ใช่ไหม
ใช่
ทำไมน้องไดมอนด์เป็นคนอย่างนี้ อ้าวน้องไดมอนด์เปิดเหรอเปิดเหรอมาดิมาดิ มาดิ ไม่ คอมโบตึงๆมาดิ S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  ต่อยไม่มีโดนเอ้ยต่อยไม่มีวืดแห่ผ่ามพาม ฮะฮะน้องคอนเหรอน้องคอนเอ้ยน้องม่อนเหรอ ฮะหนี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 ไปดิ ฮะ เป็นไงเป็นไงหนี หนีหนีไปเลย เป็นไงเป็นไง
อยากได้เลิฟส่วนตัวจัง
เฮ้ย อีกแล้วเหรอมาดิ อะไรอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร ฮะฮะฮะ หุยหุยหุย เทเด
ลากบอล
แตก
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
จังหวะนี้ต้องแตก หนีหนีเราตาม หนีเราตามยิ่งหนียิ่งตาม จังหวะนี้ยิ่งหนียิ่งตามหนีไปไหนหนีออกเซิร์ฟไปเลย ไปนู่นเหรอไปนู่นเหรอ ไม่เล็งเล็งเล็งเอ้า มน แตกแล้วแหละจังหวะนี้มันต้องมีแตกแล้วแหละ แตก น้องคอนเวล32แล้ว เฮียยังเวลไม่ถึงไหนเลย อย่าล้าดิน้องคอน
เขาจะช่วยตี อย่าล้านดิ
เนี่ยก็เป็นคนอย่างเงี้ยน้องคอนอะ เดี๋ยววันหลังจะไม่เล่นด้วยแล้ว น้องคอนเป็นเด็กไม่ดีอ่ะโอ้ ถ่ายบรรยากาศไว้สักประมาณนี้ละกัน มาโอเคเย่ในที่สุดเราก็เลเวล
50
กว่าจะมาถึงเลเวลนี้ก็ ยาวไกลมาก
ประมาณ50 นาที
ใช่โอเค เพราะฉะนั้น เราก็จะมาสุ่มผลกันแต่เนื่องจากน้องค่อนเอาตังค์ไปซื้อดาบ2อันสุดท้ายของเขา2เล่มสุดรักของเขาทำให้น้องคอนไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นเฮียก็จะสุ่มแทนน้องคอนเอง ทุย อ้าวตังค์ไม่พอ ถ้างั้นก็จบแค่นี้แล้วกันบ๊ายบาย